นี่ค่ะ ไหนไอ้ตรงนี้เขาเรียกมะตูมมาเล
นี่ไอ้ตัวนี้
หรือเขาเรียกอะไรอีกอย่างหนึ่งคืออะไรนะ
ตรงแขก
มะตูมแขกนะคะเพื่อนๆมะตูมมาเลหรือมะตูมแขกเนี่ยค่ะ
อะไร ฉีดโคน
ฉีดโคนฉีดใบเนี่ยหอม กินกับลาบป่น จิ้มส้มตำจิ้มแจ่วได้หมดเลยอร่อยค่ะขายดีค่ะตัวเนี้ย มะตูมมาเลตัวเนี้ย ถ้าเราปลูกคู่ก็ใบชะมวงนะแล้วก็ผักเม็กนะเพื่อนๆพืชพวกนี้มันเป็นพืชที่ปลูกครั้งเดียวแล้วก็ขายได้ตลอด
อันนี้ตัดไปมั่งแล้วเนี่ย
นี่ค่ะเห็นไหม มันกำลังออกยอด ของเขา เนื้อที่ไม่ฟ้างค่ะแล้วเขาก็ปลูกผักไว้รอบๆก็มีดอกแครด้วยนะคะดอกแครก็จะเยอะ มีขี้เหล็ก ดอกแครของเขา ตะกี้นี้เขาก็เก็บ ให้ไปกินถุงนึง ดอกแคร ดูมะม่วงนะคะเพื่อนๆ มะม่วงเต็มเลย เดี๋ยวพาไปดูน้ำเต้ากันดีกว่าค่ะ มาดูน้ำเต้านะคะน้ำเต้าเขาปลูกไว้ในซุ้ม โอ้โห นี่ค่ะโอ้เต็มเลยแล้วก็มีต้น เขาเรียกต้นอะไรนะกระถินเหรอเอก
นี่ ปลูกไว้ทำค้าง
ไม่ใช่ต้นกระถิน
นี่เนี่ย
กระถินถูกแล้ว
เนี่ยโอ้ยสม
เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันเพื่อนๆ เนี่ยโอ้โหน้ำเต้าเขาปลูกไว้
อืม
มันก็เกาะขึ้นตามต้นไม้ เนี่ยเนื้อที่น้อยเขาก็สามารถทำสวนได้นะเพื่อน
อันนี้ไอ้ฉีดจุลินทรีย์เห็นไหม
ๆนอขา
ต้นสวยเนี่ย
ก็ฉีดจุลินทรีย์
เนี่ย
ออกแตกเต็มเลยค่ะ นอขาเขา
เลย
เนี่ย เพื่อนเห็น ชะอมไหมอู้ยอดใหญ่เนาะเพื่อนๆเนาะ ชะอมยอดใหญ่มากเลยค่ะยอด อู้ชะอมเขา พอๆกับที่บ้านเลยนะคะเพื่อนๆไม่แพ้กันเลยเนาะ ปลูกไว้แค่100 ต้นเองนะคะเพื่อนๆนะคะใครที่ ปลูกเพิ่งปลูกชะอมแล้วผลผลิตยังไม่มีอย่าเพิ่งท้อนะคะเพื่อนๆพี่ตะวันเป็นกำลังใจให้เนาะ เราค่อยๆทำไปการปลูกชะอมเนี่ย3 เดือนนะคะ ถึงจะเต็มที่ เพราะเขาจะแตกกิ่งมาอีก เนาะพี่เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยเผื่อ บางคนเพิ่งมาทำสวน แล้วว่าเอ๊ะทำไมยังไม่มีผลผลิตเยอะอะไรเงี้ยมันค่อยเป็นค่อยไปนะคะเดี๋ยวเขาแตกกิ่งมาเยอะๆเนี่ย แล้วเดี๋ยวยอดเขาก็จะออกมาเยอะๆอีก ดูยอดของเขาค่ะ เนี่ยเขาก็จะปลูกไว้เนี่ยตามรั้วตามอะไรค่ะเนื้อที่ไม่ได้กว้างขวางอะไรเลย ตรงเนี้ยแค่เราซื้อมา มัดหนึ่ง50 ต้นเนาะซื้อมา100 ต้นนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆจุลินทรีย์นะคะนี่ เนี่ยค่ะ ยอดชะอมเยอะแยะ ใครที่เข้ามาชมและติดตามพี่ตะวันก็ขอขอบคุณมากนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้ พี่สาวของพี่ตะวันด้วยนะคะทำสวนเหมือนกันเลยนี่ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ